สวัสดีเพื่อนๆ Specphone ที วีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะมีมือถือรุ่นเด็ดๆ ที่ราคาเนี่ยไม่เกิน หมื่น บาทนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกัน รับรองเลยว่าแต่ละรุ่นนะคะ เอาใจแต่ละสายไม่ว่าจะเป็นสายเซลฟี่ สายแบตอึดสายเล่นเกมนะคะ จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย สำหรับในรุ่นแรกนะคะ เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมก่อน เล่นเกมอย่างเดียวไม่พอนะคะ จะต้องเป็นการเล่นเกมแบบยาวๆ เล่นไปนานๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือ ASUS Zenfone Max Pro เอ็ม วัน นั่นเองนะคะ เปิดตัวมาแน่นอนว่าในรุ่น ASUS Zenfone Max เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นรุ่น Max ปุ๊บ แบตเตอรี่เนี่ยอึดแน่นอน นอกจากแบตเตอรี่ที่อึดนะคะ ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกสามหก นะคะ แรม หก รอม หกสิบสี่ แล้วยังมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หก นิ้วด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยเครื่องนี้สามารถเล่น อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ เฟรมได้อีกด้วยนะคะ ใครที่อยากเล่น อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ เฟรมนะคะ พลาดเครื่องนี้ไม่ได้ แล้วก็ที่บอกไปว่าแบตอึดเนี่ยคือเครื่องนี้ให้แบตเตอรี่ความจุมาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ เรียกได้ว่าใช้งานไป สอง วันเนี่ยยังใช้งานได้แบบสบายๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าแบตอึดแล้วก็ความจุแบตเนี่ยเยอะมากๆนะคะสำหรับราคาเปิดตัวของ ASUS Zenfone Max Pro เอ็ม วัน เครื่องนี้นะคะ ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และสำหรับรุ่นที่แอมบอกไปว่าเป็นแรม หก รอม หกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รุ่นที่สองนะคะ รุ่นที่สองนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอาใจคนที่ชอบอะไรที่มันแบบคุ้มค่าต่อราคา คือรู้สึกว่าซื้อมาแล้วได้อะไรที่มันคุ้มค่าตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆนะคะ นั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note ห้า นั่นเอง แอบเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีเครื่องนี้อยู่ในมือนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดเก้าเก้า นิ้วแบบ Full เอช ดี นะคะ ก็เป็นจอใหญ่ที่ใช้งานได้แบบสบายๆ แล้วยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon หกสามหก ด้วย แต่สิ่งที่ชอบนะคะ แอมชอบว่าเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Dual Camera นะคะ เป็นกล้องคู่ แล้วยังใส่ฟีเจอร์ที่เป็น เอ ไอ เข้าไป ซึ่ง เอ ไอ ของเขาค่อนข้างฉลาดตอนที่เราใช้งานเนาะ ก็เลยทำให้เราถ่ายภาพได้สวยมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ ก็ให้มาไม่น้อยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเอาใจคนที่ชอบใช้งานถ่ายรูปใช้เครื่องใช้นู่นใช้นี่เยอะแยะนะคะ เพราะว่าเราชอบความคุ้มแล้วใช่ไหม ก็เลยให้แบตเตอรี่มาสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็ยังรองรับ Quick Charge สองจุดศูนย์ ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ชอบความคุ้มแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับ Xiaomi Redmi Note ห้า ที่เปิดราคามาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับรุ่นที่สามนี้นะคะ เอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพเซลฟี่ ถ่ายภาพกล้องหลังกล้องหน้าแบบเยอะๆ ถ่ายแบบมีรูปในเครื่องเยอะมาก เพราะว่าความจุภายในตัวเครื่องมันเยอะมากนะคะ รุ่นนี้ก็คือ ก็คือ Huawei Nova สาม อี นั่นเองนะคะ เอาง่ายๆก่อนข้อดีหลักๆของเครื่องนี้คือให้ความจุมาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยมาก คือฝาหลังที่เป็นกระจกสะท้อนแสงสวยมากนะคะ ตัวนี้ฝาหลังมี สาม สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสี Cry Blue สี Sakura Pink หรือว่าสี Midnight Black นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชิปนะคะ เป็น ซี พี ยู จาก Kirin หกห้าเก้า นั่นเองนะคะ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนที่ชอบมากกว่าในเรื่องของสเปคแล้วก็ดีไซน์ก็คือต้องพูดถึงเรื่องของตัวกล้องนั่นเอง เพราะว่ากล้องของ Huawei เป็นกล้องที่มีคุณภาพดีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะ จะไม่ออกแนว beauty แบบ beauty มากๆ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของความคมชัด แล้วก็สีสันที่ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ราคาเปิดตัวนะคะ ตอนที่เปิดตัวออกมาต้องบอกว่าคุ้มค่าต่อราคามากๆ เพราะว่าราคาเปิดตัวเปิดตัวมาเป็นแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เทียบกับสเปคที่ได้เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ที่สวย ตัวกล้องที่ดีขึ้นนะคะ ถือว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆเลยทีเดียวสำหรับสายกล้องนั่นเอง รุ่นต่อไปนะคะ อันนี้เอาใจสายเซลฟี่ โดยเฉพาะแบบคุณผู้หญิงอย่างแอมเนี่ยจะชอบมากๆนะคะในเรื่องของการเซลฟี่ ตัวนี้เซลฟี่แบบโหดจริงๆ นั่นก็คือ Oppo แน่นอนอยู่แล้วนะคะ Oppo เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของกล้องเซลฟี่มากๆ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Oppo เอฟ เจ็ด นะคะ ซึ่งเขามาพร้อมกับกล้องที่เซลฟี่ได้สวย แล้วยังมี เอ ไอ Beauty สองจุดศูนย์ ที่เข้ามาช่วยทำให้เราเซลฟี่แบบสวยครบจบนะคะ ตอนที่แอมรีวิวเนี่ยมีบางครั้งที่แบบลองเซลฟี่ที่ยังไม่ได้แต่งหน้าด้วย เอาเป็นว่าไม่แต่งหน้าก็ยังถ่ายได้สวยถึงแม้ว่าจะมีแบบเออหน้าซีดไปบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ รับรองเลยว่าถ้าใครที่เป็นสายเซลฟี่พลาดเครื่องนี้ไม่ได้เลย นอกจากในเรื่องกล้องนะคะที่เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้แล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับสเปคอย่างเช่นชิป ซี พี ยู นะคะเป็น MediaTek Helio พี หกสิบ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซึ่งลองเล่น อาร์ โอ วี กับเครื่องนี้มาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเล่นได้นั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าโอ้เอาเล่นเกมนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเน้นไปทางกล้องมากกว่าเครื่องนี้พลาดไม่ได้เลย ราคาที่เปิดตัวออกมานะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าตอนนี้นะคะเพื่อนๆไปช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์อย่างเช่น Lazada อะไรแบบนี้ก็จะได้ราคาที่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนค่ะ สำหรับรุ่นต่อไปนะคะ อันนี้เอาใจคนชอบโทรศัพท์มือถือแบบว่าจอใหญ่ อันเน้นไปที่หลาย ๆ อย่างแล้วกัน เอาแบบรวม ๆ อย่างเช่น จอใหญ่เอาไว้ดูวิดีโอ จอใหญ่เอาไว้เล่นเกมนะคะ แล้วก็เซลฟี่นิด ๆ หน่อย ๆ นะคะสำหรับตัวนี้ก็คือ vivo วี เก้า นั่นเอง รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มาก ๆ แล้วก็เป็นจอแบบไร้ขอบด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะคะ สัดส่วนหน้าจออยู่ที่ สิบเก้าต่อเก้า แล้วก็ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกสองหก นะคะ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการเล่นเกม กล้องตัวนี้ก็ให้กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่มาด้วย แล้วก็ยังมี เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพอีกต่างหากนะคะ ราคาเปิดตัวของ vivo วี เก้า ตอนที่เปิดตัวออกมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆแวบๆเข้าไปดูใน Lazada เนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเครื่องนี้เนี่ยลดลงมาเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย คือไม่ถึงหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ชอบอะไรที่แบบว่าเน้นในเรื่องของความบันเทิง อยากได้โทรศัพท์มือถือที่จอใหญ่ๆ มีกล้องหลังคู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียว รุ่นต่อไปนะคะนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอ หก Plus นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพตอนกลางคืน เพราะว่ามาพร้อมกับรูรับแสงที่กว้างมากๆ แล้วก็ยังชอบอะไรที่แบบว่ามีการบริการแบบไว้ใจได้นะคะ อะไรต่างๆหาง่ายนั่นเอง เพราะว่า Samsung นะคะเอาจริงๆแล้ว Samsung อยู่ในประเทศไทยมานานมากๆ ฉะนั้นในเรื่องของการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างหาง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนการซ่อมนานๆด้วยนะคะ รับรองว่าไว้ใจได้แน่นอน นอกจากนี้เครื่องนี้นะคะยังมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED นะคะ ซึ่งสีสันของจอเนี่ยจะสดใสสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคนที่ชอบถ่ายภาพตอนกลางคืนอย่างที่แอมพูดไปตอนแรกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ สิบหก ล้านพิกเซล กับ ห้า ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็กล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบตอนปกตินะ หรือว่าจะเป็นตอนกลางคืนนะคะ ถ่ายได้ดีมากๆสำหรับในรุ่น Samsung Galaxy เอ หก Plus นั่นเอง แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เครื่องนี้เนี่ยใช้วัสดุนะคะ ฝาหลังเป็นแบบโลหะ ฉะนั้นเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะทำตกลงมาแล้วแตกแบบวัสดุที่มันเป็นกระจกนะคะ ราคาตอนเปิดตัวของ Samsung Galaxy เอ หก Plus เนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดไปนะคะ แต่ว่าในช่องทางออนไลน์อย่าง Lazada นะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ เก้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ในช่องทางออนไลน์นั่นเอง สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ เอาใจคนที่ชอบอะไรที่แบบเสถียรเสถียรใช้งานกันไปยาวๆนะคะ นั่นก็คือ iPhone หก ในรุ่นความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์นั่นเองนะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นที่เก่า แต่ว่าในเรื่องความเสถียรเนี่ยรับรองเลยว่าเสถียรมากๆนะคะในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็ยังเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเดต iOS อยู่ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยระบบปฏิบัติการล่าสุดของเขานะคะจะเป็น iOS สิบสี่จุดสี่ นั่นเอง ราคาตัวนี้นะคะจริงๆแล้วราคา iPhone หก ในรุ่นที่เป็น แรม หนึ่ง ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่องทางอย่างเช่น Lazada ช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยราคาจะลดเหลือเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับโทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่แอมนำมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ได้ดูกันในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยบางเครื่องเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในช่องทางออนไลน์อีกด้วยนะคะ รับรองเลยว่าหนึ่งในเครื่องนี้ต้องมีถูกใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะคะ ใครที่อยากอ่านรีวิวเพิ่มเติมของแต่ละเครื่องเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท SPECPHONE ดอท คอม นะคะ วันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเรานะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ